ว่าร้านอาจจะปิดก็ได้นะ
บอกเขาแล้วกดน้ำเนอะ
เปิดแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เรา test ระบบ น้ำใหม่เป็นระบบ อ่าเราเรียกว่า ดี ซี สิบสองโวลต์นะฮะเป็น ใช้ power supply นะฮะ แล้วก็ควบคุม control ด้วยระบบ Wi-Fi เนาะ setting ตรงนี้นะฮะแล้วก็สั่งจ่ายมาตรงนี้ ก็ จะ โหลดน้ำมาจากข้างหลังนะครับบ้านผมมีน้ำคลองอยู่นะครับ ก็จะเป็นปั๊มไดโวสิบสองโวลต์อ่ามาไหมมาเว้ย มาตรงเวลาเลยนะครับ การที่เรา setting แบบนี้ เวลาที่เรา ไปทำธุระที่อื่น เราอาจจะมีกระวนกระวายรีบกลับบ้านอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะต่อไปถ้าเรา อ่าไม่อยู่บ้านเนาะ ไม่อยู่บ้านเราก็สามารถล็อกประตู ล็อกประตูล็อกกุญแจแล้วก็ control มองด้วยกล้องวงจรปิดสองตัวตรงนี้กับตัวนู้นนะฮะ แล้วเราก็สั่ง run สั่ง run มาจากมือถือ แอปโปรแกรมของเรานะฮะ แต่ตอนนี้เราก็ setting ด้วยระบบ สูบน้ำเข้าสองชั่วโมง แล้วก็พักสองชั่วโมง โดยจะเป็น น้ำธรรมชาติที่มีความใสนะฮะ ระบบนี้ง่ายๆผมสามารถให้คำแนะนำที่ปรึกษาพี่ๆเพื่อนๆได้นะครับไม่ไม่ค่อยยุ่งยาก แล้วก็จะมีระบบน้ำ ทิ้งจากข้างล่าง เพื่อที่จะให้เศษอาหารเศษตะกอนเนาะแล้วก็จะมีน้ำล้นเป็นระบบ สะดือน้ำ ครับเปิดฝาดีกว่า
จัดไขมันผิวน้ำ
ดักไขมัน ทั้งป้องกันลูกหอยเสียหายก็คือเศษอาหารจะออกไป แล้วเราก็ จะต่อตรงนี้ แล้วก็ทะลุกำแพงลงไปน้ำเหมืองก็คือวนน้ำ จากน้ำเหมือง แล้วก็วนมาใช้ที่นี่ลดอุณหภูมิที่นี่แล้วก็ ล้นออกไปทางนู้นไปเลยทิ้งไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่าระบบ setting ปูนยังไม่แข็งพอให้ปูนแข็งเราจะเก็บให้เรียบร้อย แต่พรุ่งนี้จะเจาะกำแพง แล้วก็ตกไปที่น้ำเหมืองเหมือนเดิมนะครับ แต่ปั๊มผมใช้เป็นปั๊มสิบสองโวลต์เนาะ นะครับ เราก็เดินไฟกันแบบง่ายๆทำกันแบบบ้านๆนี่แหละครับ แต่ก็ได้ผลนะฮะสำหรับพื้นที่แคบๆ บริเวณรอบบ้านใครที่ ต้องการทำงานเล็กๆน้อยๆแต่มีรายได้ ก็แนะนำ หอยเศรษฐกิจ หอยขมยักษ์ หอยขมรัตนะ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ก็สามารถรับออเดอร์ผ่าน ไลน์ผ่าน Facebook หรือช่องทำช่อง YouTube ของท่านนะครับ ก็ มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวจุนเจือครอบครัวนะครับ ระบบน้ำแล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ ไม่ว่ากันแต่พูดง่ายๆก็คือหอยเศรษฐกิจพืชเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ทำงานอยู่กับบ้าน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ สำหรับหลายๆท่านขอบคุณครับ